มาเด้อพี่น้องมากินตำเอ่อกินเมี่ยงกุ้งด้วยกันจ้านี่ผักสดๆนี่จ้าขนมจีนพี่น้องดูเป็นตาแซ่บบ่
กุ้งตัวเบลอเบล่า
มากินนำกันด้วยจ้านี่จ้าผัก
แต่ ขอบคุณเจ้าภาพอีกแล้วนะ
หลายหลายพี่น้องจ้า นี่จ้ามีแต่ของแซ่บๆแบบบ้านๆเลยพี่น้องดูถั่ว น้ำจิ้มถั่ววันนี้พี่น้องจ้านี่จ้า น้ำจิ้มถั่วก็ กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องดูถั่ว แซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ยมาเด้อน้ำลายไหลด้วยกันพี่น้องจ๋า นี่จ้ะมะเขือเทศกับลูกกำลังอร่อยเลยพี่น้องผักก็สดๆเลยนี่จ้ะ มาเด้อนี่นี่นี่ นี่มา นี่จ้าพี่น้องโอ้ยกินของอร่อยก็อยากเอามาอวดเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ามากินแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มกับรสเด็ดๆเลยน้ำจิ้มถั่ว เผ็ดๆมันๆพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อืม อี พี สองพี่น้องจ๋านี่จ้ะ
สุดยอด
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง
อืม
แซ่บจริงๆ บอกแล้วอย่ากินอาหารเหลาให้กินรอกิน
อืม
ทีนี้อ้าว
จ้า
อยู่จะรีบอิ่มไปไหนเดี๋ยว ไม่แซ่บนะ
อืม
พี่น้อง
อืม
นี่ผักเหลือกระจาดเดียวเลยพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย
เฮ้ย
ของ
แบบ
อืม
เอาไว้นี่แหละ
รู้แต่เปลือกอืมอืม
อืมใช่เปลือกเนาะ
มองเปลือก
เมี่ยงกุ้งพี่น้องวันนี้เมี่ยงกุ้งแซ่บสุดๆอร่อย กินกันหลายคนพี่น้องจ๋าวันนี้
เฮ้ยตัวใหญ่ๆเนาะกุ้งนี่เนาะ
อืม
อืม
เฮ้ย
ใหญ่อวบด้วยยัง
กูน่ะ โอ้หัวกับมีแตะมันหลายดูดกันเด้อ
จุ๊บเลยแหละอ่ะ
อืม
พี่น้องดูเถอะ
อืม
อืมเสียงดูดหัวกุ้ง
My God เลย
คนกินนี่ก็ยาวยวนจริงๆพี่น้องเอ้ย
อ
อืมื
ม
อืมแซ่บหลายพี่น้อง
ปาดตัว บาง
เสียง
อืม
คนก็ชอบกินหัวกุ้งเนาะ
ดูดหัวกุ้ง
อืม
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 ของดีมีประโยชน์หัวกุ้ง
อ
ขิงกิน
ืม
กินเข้าไป
เยอะๆอร่อย ใส่ขิงหลายๆพี่น้องเอ้ย ผักชี
อืม
คำใหญ่ๆเด้อนี่ดูถั่วพี่น้อง
อืม
อื
อืม
ม
กัดมืออย่ากองแซ่บหลาย อืม นี่แหละ อืม
อืมเนื้อกุ้งก็หวานหวานพี่น้องเอ้ย
แบบง่ายเลย
อืม
สุดยอด
อืมรู้ทั่วเลย คำใหญ่ๆพี่น้องมากินด้วยกัน
เออน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ใกล้จะหมดแล้วโอ้
เออ
ย
อืม
เงือดไหลวะ
อืม
เงือดไหลเงือดไหลแซ่บไหล
ตดเอาเลยว่ามันจิ้มเอาเลยตดเอา
สดเอาเลยติ
ตดเอา
เอ้ ย
ฮะ แต่
โอ้
อืม
อืม แซ่บหลาย
อืม
อืม น้ำจิ้มย่อย
อืม
น้ำจิ้มย่อย
มีน้ำลำไยหอมเด้อเนี่ยเด้อ
อืมน้ำลำไย น้ำองุ่น
น้ำลำไย หวานหวานเย็นเย็น
โอ้ย นี่แหละมีเพื่อนกินหลายคนก็อร่อยพี่น้องจ๋า
อืม
กินคนเดียวกันนั่นแหละงุบงิบงุบงิบตัวสองตัวก็อิ่มแล้ว
อืม
อันนี้กินหลายคนเนาะคนละคำสองคำเนี่ย
อืม
อืมแซ่บ
แซ่บหลาย
อืม
แบบแซ่บ
พี่น้องหิวน้ำบ่
มาเด้อมาเด้อ
นะพี่น้อง ของแซ่บเนี่ย อืม ผักก็สดๆพี่น้องเอ้ยเต็มตะกร้าเลย ผักก็จะหมดแล้ว อืมแซ่บ
อืมเอาเลยแซ่บหลาย
อืม
อืม ตัวไหนตัวใหญ่ เอาตัวนี้
<laughs> แล้วยังจะเลือกอีก อื
อืมเดี๋ยวได้กินทุกตัวแหละเดี๋ยว
ม อืมใช่
อืมไม่ต้องเลือกเลย
หัวมันก็มันแซ่บดีเลยเนาะ
อืม จะไปนึ่งนาน ถ้านึ่งนานแล้วเนื้อมันจะเหี่ยว
น่าดิ
อืม
ถ้าเรานึ่งแบบ กะเวลาเออไม่ใช่นึ่งต้ม อืม
บอกให้เนาะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะว่าว อืม
สุบสับสุบสับแซ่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 บ
อืม จ้ะ
คิดฮอดบ้านเขาเนาะ
อืม
ไปนั่งกินอยู่ริมทะเลเนาะ
อืม อืม
เฮ้ย
ต้องคิดฮอดหรอก ไปก็ไปนั่งร้านพี่ได้ เดี๋ยวพี่ทำให้ ชุดละสามร้อยห้าสิบ
อืม
เดี๋ยวน้ำจิ้มตำให้เอง
อื
อื
ม
ม
โอ้ยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องจ๋ามาเด้อนี่
อืม
ไม่ได้อวดไม่ได้อะไรแล้วพี่น้อง สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อืม
อร่อยเกิน
อืม
แซ่บเนาะ
โอ๊ยน้ำจิ้มไก่สิเบิดแล้ว
อืม
<laughs> หมดเลยนะ
เออ
หมดแล้วหมดเลย
เอ้
หมดแล้วหมดเลยเด้
ยแซ่บหลาย
อืม
อืม
แต่ขิงน่ะมีอยู่
อืม
อืม อืมพี่น้อง น้ำจิ้มหมดแล้วพี่น้องจ้า
น้ำจิ้มหมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
อืม
แซ่บหลาย น้ำจิ้มเต็มถ้วยแล้ว
มีแต่คนสดน้ำจิ้มเด้บ่มีคนจิ้มเด้
อืม ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ
เนาะ
อืม
อืม
มีแต่สดเอา
อืม
นี่จ้ะ มีแต่ของแซ่บๆพี่น้องจ้าพักกันเหลือแค่นี้แหละเนี่ย
อืม